สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาดูถั่วพูในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ นี่เป็นใบถั่วพูค่ะ นี่ดอกถั่วพู ก็ปลูกในกระถางนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกแค่หนึ่งกระถาง เพราะว่า ผักที่เป็นเครือที่ว่าเลื้อยกับกระรั้วนี่ปลูกหลายอย่างมาก เริ่มตั้งแต่ถั่วพู ถั่วฝักยาว ชมจันทร์ อัญชันขาว รางจืด แล้วรั้วเนี่ยก็จะกว้างประมาณ 5-6 เมตร ที่ไม่น่าจะถึงนะคะ น่าจะประมาณ 4-5 เมตรนะคะ ที่จะให้เครือผักเหล่านี้พันที่รั้วได้ รั้วก็ถ้ารั้วด้านหลังก็จะไม่ค่อยโดนแดด ผักพวกนี้จะชอบแดดนะคะ ต้องปลูกให้เขาพันรั้วที่ด้านหน้า แล้วรั้วนี่ก็จะเป็นรั้วเหล็กนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รั้วเหล็กแล้วก็ร้อน แต่ก็ไม่มีที่ให้เขาพัน เขาก็จำเป็นต้องพันนะคะ เขาก็จำเป็นต้องพัน นี่จะเป็นต้นถั่วพูของแม่มะลิซ้อนนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆ แม่มะลิซ้อนปลูกใส่กระถาง 8x8 แล้วก็วางกระถางซ้อนกระถางนะคะ นี่เป็นต้นถั่วพูนะคะ พอปลูกถั่วพูก็จะมีผักตำลึงมาเกิดด้วยเคียงข้างกัน ห่างกันประมาณ 2 นิ้ว นี่จะเป็นเครือถั่วพูนะคะ เถาเครือของถั่วพู นี่ใบถั่วพู จะเป็นถั่วพูสีเขียวนะคะ ก็เริ่มติดดอกติดลูก พอติดดอกติดดอกทุกข้อค่ะ แต่ดอกจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้อละประมาณ 2-3 ดอก ดอกหนึ่งก็จะเป็นลูกลูกหนึ่งนะคะ เนี่ย นี่ข้อนี้มีดอก 3 ดอก เขาก็จะติดลูก 3 ลูก นี่ก็จะ นี่เห็นไหมคะ ข้อนี้มีดอกอยู่ 2 ดอก เขาก็ติดลูก 2 ลูกนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกแค่กระถางเดียว นี่ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ถั่วพูฝักเขาก็จะโตขึ้นเยอะแล้ว ประมาณอีก 7 วันหรือประมาณอีก 1 อาทิตย์ก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ลำต้นเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ถั่วพูลำต้นจะเล็กมากค่ะ นี่ลำต้นก็ประมาณเท่าไส้ปากกา ไส้ปากกาลูกลื่นนะคะ ลำต้นจะไม่ใหญ่กว่านี้ ผักตำลึงก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ นี่อันนี้ต้นถั่วพูนี่ขาวๆนี้คือต้นตำลึง แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกคู่กันไป ตำลึงนี้ก็ได้เก็บกินนะคะ เอาไปแกงจืดแกงเลียงหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่เครือถั่วพูก็จะพันไป พันไปเรื่อยๆ นี่ถั่วพูเห็นไหมคะ แรกๆก็จะฝักเล็กๆ คราวนี้ฝักใหญ่แล้วค่ะ อีกประมาณ1อาทิตย์วันเสาร์เนี่ยแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บกินละ ก็จะเป็นถั่วพูปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ติดลูกติดดอกทุกข้อ แต่ว่าไม่ดกเท่าไหร่ อาจจะด้วยว่าปลูกในกระถางก็ได้ นี่เห็นไหมคะ ข้อนี้ติด2ลูก2ฝัก อันนี้ข้อนี้ก็จะมีดอกนะคะ เขาจะเกาะรั้วแล้วเขาก็จะปีนป่ายขึ้นเกาะต้นมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงก็ทนซะเหลือเกินนะคะ ให้ถั่วพูเกาะ ให้ผักตำลึงเกาะ จะเป็นดอกทุกข้อ ถ้าเป็นดอกทุกข้อก็แสดงว่าติดลูกทุกข้อ ก็พอได้เก็บกินไม่ได้ซื้อกิน กินปนกันไป ผสมกันไปกับผักชนิดอื่น ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะสำหรับวิธีปลูกนะคะ แม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์วิธีปลูกไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนทำวิธีปลูก ทำคลิปวิธีปลูกไว้แล้ว นี่ฝักนี้อีกประมาณ3วันก็น่าจะเก็บกินได้แล้วนะคะสำหรับบำรุงรักษานะคะ การบำรุงรักษาเนี่ย แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักในตะกร้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่น้ำหมักชีวภาพ ศัตรูพืชนี้ก็จะมีบ้างนะคะ แมลงมาเจาะกินใบก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันไปทั้งแมลงทั้งเพลี้ยนั่นแหละค่ะ ก็จะมีถ้ามีแมลงมามีเพลี้ยมาก็จะมี เขาเรียกว่าระบบนิเวศ ก็จะมีตัวกินแมลง แมลงที่บ้านแม่มะลิซ้อนเยอะมาก แมลงเต่าทองก็เยอะ เพลี้ยก็มี เพลี้ยแป้งก็มีนะคะ ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร ก็ใช้น้ำหมักชีวภาพลดนะคะ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่นะคะ เนี่ย ก็รดน้ำแม่มะลิซ้อนจะรดน้ำตอนเช้าเนี่ยดอกใหญ่มากเห็นไหมคะ จะไม่รดน้ำตอนเย็นเพราะว่าผัก เขาจะสังเคราะห์แสงตอนกลางวันเรารดน้ำตอนเช้า แม่มะลิซ้อนก็จะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะรีบทำกับข้าวแล้วก็มารดน้ำผักผลไม้ก่อน ไปทำงานเพราะว่าแม่มะลิซ้อนทำงานประจำ รดน้ำผักผลไม้แม่มะลิซ้อนรดแค่วันละ1ครั้งนะคะ ก็ตอนเช้ารดตั้งแต่ ประมาณช่วง6 โมงเช้าหรือตี 5:30ก็จะเย็นต้นไม้ก็จะเย็นสบายเลยล่ะค่ะรดให้ชุ่มตอนเช้า แม่มะลิซ้อนก็จะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย ประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง ใส่น้อยๆใส่ไม่มากค่ะ ใส่น้อยๆสักกำมือบางครั้งก็หยิบมือนึงอะไรประมาณเนี้ยแต่ใส่ทุกอาทิตย์ใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะคะ แล้ว ที่เมื่อกี้แม่มะลิซ้อนไล่เรียงบอกว่า ผักมีเครือที่ว่าเป็นเถาเป็นเครือที่เกาะพันรั้วน่ะ แม่มะลิซ้อนยังไล่เรียงไม่หมดนะคะมีถั่วพูถั่วฝักยาวชมจันทร์ ผักตำลึง รางจืด ใบต้นย่านางใบย่านางอัญชันขาวอัญชันม่วงแล้วก็ผักสลิดหรือว่าดอกขจร น่าจะไล่หมดแล้วนะคะถ้าไล่เรียงยังไม่หมดเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนไล่เรียงให้ใหม่ จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะผักพวกนี้แม่มะลิซ้อนปลูกบางตัวปลูกแล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ